สวัสดีครับวันนี้ก่อปิ๊กมาปากับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ เราก็มาติดตามแผนที่อากาศของวันนี้กันก่อนนะครับก็มีลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็ยังคงพัดปกคลุมในส่วนของบริเวณประเทศไทยของเฮานะครับกระทำให้ภาคเหนือของเฮาเนี่ยก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับตกต่อเนื่องอยู่ในระยะนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดภาคเหนือตอนบนวันนี้นะครับก็มีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่ลำพูนลำปางและเกาะจังหวัดน่านนะครับอุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับคาดว่าจะอยู่ที่สามสิบสี่นะครับถึงสามสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันพุธนะครับอยู่ที่ยี่สิบสามนะครับถึงยี่สิบห้าองศาเซลเซียสครับ ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างนะครับวันนี้เองนะครับก็มีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับส่วนมากก็อยู่แถวบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเกาะเพชรบูรณ์นะครับอุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับคาดว่าจะอยู่ที่สามสิบห้านะครับถึงสามสิบหกองศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันพุธนะครับก็อยู่ที่ยี่สิบห้านะครับถึงยี่สิบหกองศาเซลเซียสครับ ในระยะนี้นะครับภาคเหนือของเราเนี่ยก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องอยู่นะครับประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับแล้วก็ประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็มีโอกาสแนวโน้มที่ฝนจะเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ขอให้ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศไว้ตัวนะครับหากมีข้อสงสัยสอบถามพยากรณ์อากาศนะครับศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้าก็โทรมาสอบถามได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน